ก้องทำอะไรอยู่คุยได้เปล่า พี่ก้องพอดีน้องเมย์น้องสาวหญิงเขาจะเปิดร้านเค้กอะบิวอยากช่วยเขาอุดหนุน ซื้อให้ฟ้าใสวันเกิดดีปะพี่สะดวกอัดเสียงส่งมาแทนพิมพ์ไหมคะพี่ช่วยเลือกหน่อยดีจะเอาลายไหนดีอะ
เอาสิยังไงก็ได้ค่ะ ไหนเอาลายมาดูหน่อย ทำไมแต่ละลายน่ากลัวจังเลย
น่ากลัวยังไง <laughs> ไม่น่ารักคอ เขามีแต่ลายแบบนี้อ่ะเขาส่งมาให้บิวเลือกทั้งหมด11ลาย
อันนี้ขายมานานหรือยังอ่ะ ขายดีไหมหรอ
แต่บิวว่าสีอันนี้ <laughs> ดีสุดแล้ว
โอ้โห ไม่อยากดูที่เหลือเลย เลือกไม่ถูกจริงๆ ซื้อมากินเองดีไหม
ยังขายมาไม่นานเขากำลังจะเปิดร้านตอนนี้กำลังตกแต่งร้านอยู่ <laughs> พี่ก้อง
สงสารน้องๆที่เราซื้อให้อ่ะ หรือว่าจริงๆต้องสงสารเมย์ดี
มันเป็นเทรนด์เค้กหรือเปล่าพี่
อ่ะแต่ว่าถ้าให้เลือกก็จะเลือกที่เป็นช็อกโกแลตนะ น่าจะกินง่ายสุดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ หลายๆคนอาจจะชอบ
ถ้าเป็นช็อกโกแลตจะมี2อันนี้เพิ่มเข้ามาด้วยค่ะเอาลายไหนดีอะ
ดูก้อนใหญ่จังเลย พี่ว่าอันแรกก็น่ารักสุดแล้วนะ
จริงนะจมูกเป็นรูปหัวใจด้วยโอเคถ้างั้นเดี๋ยวบิวจะ pre-order แล้วก็สั่งให้พนักงานวันศุกร์นี้นะ